จังหวัดลพบุรีครับร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย เพื่อให้เด็กลพบุรีนั้นอ่านออกเขียนได้ในพื้นที่ทั้ง 11 อำเภอครับ ที่ห้องประชุมทานตะวันศาลากลางจังหวัดลพบุรีครับว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยจังหวัดลพบุรี โดยมีนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ซึ่งในการประชุมครับคณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกโรงเรียนเป้าหมาย และนักเรียนเป้าหมาย ประกอบด้วยโรงเรียนในสังกัดสพป.1 จำนวน 8 โรงเรียน นักเรียนเป้าหมายประมาณ 148 คนครับ โรงเรียนในสังกัดสพป.2 จำนวน 14 โรงเรียน นักเรียนเป้าหมายประมาณ 340 คน สำหรับแนวทางการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ในปีการศึกษา 2568 คณะกรรมการจะทำการลงพื้นที่นะครับโรงเรียนเป้าหมาย เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียน แก้ไขปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐาน หรือสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนครับ จากนั้นก็จะพิจารณานำเงินรายได้ของเหล่ากาชาดจังหวัด เพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดหาถุงยังชีพทางการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชน โดยบรรจุหนังสือแบบเรียนแบบฝึกหัด นิทานและอุปกรณ์การเรียนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการดำเนินการสอนเสริมนะครับให้แก่เด็กนักเรียนเป้าหมาย ที่ประสบปัญหาด้านภาษาไทย ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินผลของทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.โดยมีการหารือกับหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่ครับเพื่อร่วมกันสรรหาอาสาสมัครเพื่อช่วยสอนเสริมต่อไปครับ